Three
สวัสดีค่ะเราจะมาชมกันเลย นี่ครับมีบ้านเล็กๆก็มีคนแขะนั่ง
อ้าว อ๋อ
ให้คิตตี้นั่งด้วย อันนี้ให้คิตตี้นั่ง
เอาเหรอครับแล้วมีอะไรอีกครับ
มีแค่นี้หมดแล้ว
มีที่นั่งกี่ที่ครับ
1 2 3 4 5 6 6 มี6ที่นั่ง
อ้าว รีวิวเดินลงบันไดบ้านครับ เดินดีๆครับ โอ้โอ้โอ้เดินขึ้นบันไดบ้านยังไงครับรีวิว จึ๊บ จึ๊บ แล้วที่นั่งพี่เปาอยู่ตรงไหน
ตรงนี้
อ๋อ ที่นั่งพี่เปานั่งคนเดียว
ใช่ไม่มีใครอยู่เลย
อ๋ออ๋อบ้านหลังนี้พี่เปาอยู่คนเดียวเหรอ
ใช่มีที่นั่งเต็มเลยไม่มีใครมานั่งสักคน
เหรอโอเค ให้ใคร เออเดี๋ยวนะไปแล้วครับฝากกดติดตามเลยครับ
ช่างเบบี้ออกไป
พูดดีๆพูดดีๆเอามาทางนี้ฝากกดติดตาม
โอ้ปวดหัวเราพูดไม่ได้เราปวดหัว
อ่า ฝากกดติดตามเอาพูดนิ่งๆโตแล้วฝากกดติดตามช่อง
มืนไปหมดแล้ว เบบี้อั่งเปาแล้วกดซับตะไคร้แล้วกด กิ่งแล้วก็กดทุกอย่างที่ฟังด้วยนะครับบ๊ายบายเข้าบ้านกันนะครับ
บ๊ายบาย